สวัสดีครับ พบกับผมเซลบิ๊กนะครับ จากคอมเมนต์ที่ลูกค้าได้สอบถามเข้ามา อยากให้เซลล์ช่วยแนะนำวิธีการปรับ การไล่ฝ้าหน่อยนะครับ วิธีการปรับตั้งค่านะครับ ก่อนอื่นเลยให้ลูกค้ากดที่รูปใบพัดนะครับ ก็จะเจอในส่วนของโหมดแอร์นะครับ ซึ่งโหมดแอร์ในการไล่ฝ้าของเราอะครับ หลักๆมีอยู่ สอง ตัว ตัวแรกก็คือตัวนี้ครับ เป็นตัวไล่ฝ้าหลัง พร้อมกับตัวไล่ไอน้ำที่กระจกมองข้าง ในกรณีถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้งานเนี่ย ด้านหลังของรถอะครับ มีฝ้าหรือว่ากระจก กระจกที่เรามองด้านข้างอะครับ ตรงเนี้ยมีไอน้ำเกาะ ก็ให้ลูกค้ากดปุ่ม สัญลักษณ์ปุ่มที่ สาม ตรงนี้นะครับ ให้เป็นไฟสีเหลือง แค่นี้เองครับ ตัว ฝ้าหรือว่าหมอกที่มันเกาะอยู่ครับ ก็จะถูกไล่ออกนะครับ ส่วนตัวถัดมาเลยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไล่ฝ้าด้านหน้าครับ ด้วยระบบลม ถ้าเกิดว่าลูกค้ากดแล้วเนี่ย ตัวช่องด้านหน้าตรงนี้ครับ จะมีลมเป่าขึ้นมา เพื่อไล่ไอน้ำที่เกาะบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ลูกค้ามีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลบิ๊กด้วยนะครับ